Nice to meet you Korea say อะไรนะลืมแล้ว
Nice to meet you.
Can you teach me a nice to meet you in Korean language?
ทำไมเราลืมอ่ะ
반갑 습니다.
반갑습니다.
Yes, yes. Good.
반갑습니다
반갑습니다.
반갑습니다.
อืม
Wow, very
คงคิงหนูรู้ไหมว่าคนนี้เข้ามาแล้วหนูออร่าหายหมดเลยอะ
famous everyone.
พี่ก้าวไม่ต้องพูด <laughs>
อ๋อ
안녕하세요.
ทำไมอ่ะหนูไม่สวยตรงไหน
ตรงข้างล่างนี่แหละตรงข้างล่างเขาสวยกว่า
Everyone, thank you.
พี่ว่าหนูสู้เขาไม่ได้สักนิดเดียว
คงขิงแล้วต้องเจอเหมือนกันก็เมื่อกี้ผมเจอคนหล่อกว่าผมอ่ะเออก็ต้องสลับ
หนูเข้าใจความรู้สึกแหละ
เขาชื่อเจอึนพี่ชื่อเขา
Follow everyone, follow you.
follow follow เจน
อยากโชว์ส เต็ป
Thank you, thank you.
อืม
Thank you very much.
จะบอกว่าอะไรว่า follow นะ
แป๊บหนูไปหาปูปัดออนก่อน
Can you เจอึน can you singing or show your dance?
What?
Can you singing?
ทำไมไม่มีหนูใคร capture ไม่มีหนูอ่ะ
Thank you.
หนูไม่สวยพอแซวเล่นแซวเล่น
ไม่พอเขารู้ว่าหนูไม่อยู่ปุ๊บเขากดแคป เลยอะไรเงี้ย
Oh my God, oh my God, everyone. Wow.
สวยยัง
พี่แน็กผมว่าผมจะไปเอาสกอตเทปมาแปะกล้องตรงคุงคิงอะ
เฮ้ย
พี่ก้าว
มาแปะตรงตรง
เซ็ตผมก่อนเผื่อเจ
หนูได้ยินนะ
Very handsome and
ได้ยินด้วยเหรอ
เห็นไหม
pretty girl.
เขาบอ กว่าน่ารักหรอก
Everyone, very handsome.
ใส่แว่นเลยใส่แว่นนี้แล้วดูดี
ตอนยา
นี่
Handsome and pretty.
เพื่อนเพื่อนเพื่อนข้ามไปกดติดตามได้เลยนะครับคนนี้ผมส่องนานแล้วครับผมต้องสารภาพตรงนี้แหละครับ
Thank you.
Pretty Thailand language what?
น่ารัก
Again.
나락?
น่ารักครับ
น่ารัก
낭 락.
น่ารักคือ cute.
ทำหน้า
낭 락.
คือ นางหน้าเย่
낭 락.
คุ้งขิงนางหน้า
ฮะ
คุ้งขิงนางหน้า
นำหน้า
통캉 낭락?
อืม
หนังนัก
น่ารักน่ารัก
나락.
น่ารักเย่
와우.
ว้าว
อ้าวเหมือนไม่เชื่อ
Very good.
ใครแคปใครแคป
Hey, how old are you?
23.
23พี่
23.
อืม
Charlie is old man.
Charlie, Charlie, I love you.
Thank you.
ฮะ
Same, same, same.
โอ้โห
I love you, same.
ครับ
I love you.
เก้า I love you.
I love you too.
I love
You is so
<laughs>
you.
cute. Number one, number one in my heart. You is
I
nice girl. You is beautiful more than everyone.
Yeah,
Yeah.
yeah.
ผมเอาแค่นี้พอพี่เดี๋ยวถ้าผมเล่นเยอะเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมโรคจิตแล้ว
Oh, good.
อืม Love you, love you, love you.
Love you.
ฮะมีคนบอก
I love you too.
น่ารักน่ารักเพื่อนๆต้องน่ารักน่ารักนะเพื่อนๆอื 23
댓글이 안 보여. 미안해. 안 보여, 댓글이.
ดี
ตอนแรกคนดู82อ๋อน้องสดใจ
เฮ้ย
와우.
พี่แน็กถ้าสมมติว่าพี่แน็กชนะอย่างเงี้ย
บี
หนูจะได้ win กับพี่ไหมอ่ะ
ได้ไหมนะได้ได้ได้
จะได้ win กับจริงเหรอ
อืม
ปกติหนูแพ้ตลอด
อืมอืม
아,
อย่าว่าแต่หนูเลยลูกพี่ก็แพ้เหมือนกัน
ไหนพวกเรา พวกเรามีใครจำยินดีที่ได้รู้จักโคเรียได้บ้างห้ามถามนะเร็ว
코렐렐라?
อ่า
팔로우 땡큐, 코콘캅, 사와
ลอง
พูดอะ
디캅,
สี่คำตุ๊บตุ๊บตุ๊บปะ
낭낙,
นางหน้ากุ้งขิง
낭 낙,
กุ้งขิงนางหน้า
낭낙,
นางหน้า
เลยครับ
น่ารัก
ผมกำลังอยู่แต่สวนอยู่
찰 리 쿠주,
Hey Lee repeat repeat after Charlie
찰 리 could you be my friend?
พันกับซึนิดา
หน้า
พังก็สมิดา
รัก
반 갑습 니다.
ไม่ใช่เก่งจังเลยอ่ะพี่เก้า
พันกับซึนิดา
찰리 could you be my friend?
Again please
เขาบอกว่าเขาขอเป็นเพื่อนพี่ได้เปล่า
เป็นอะไรก็ได้ครับผม Anything up to you อืม
ถึงจอไม่ได้ยินอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
friend my friend <laughs> you can
ผมแม่งโคตรหมั่นไส้เวลาเสียงพี่แน็กพูดภาษาแบบ
Everyone, how old are you?
ไม่หล่อแหละมันน่าหมั่นไส้มากไม่รู้ทำไม
Who
How old are you?
พี่แน็กเท่าไหร่พี่มี28
3 32.
22?
มี 28
No.
28?
yeah
32.
ชาลีชาลี32
ชาลีโอด
22?
32
Oh, very young.
โอ้โหโอ้
32.
아, 32.
โหพี่ผมบอกอายุเขาเขายังบอกว่าพี่เนี่ยยังเด็กอยู่อ่ะ
감사합니다
감사합니다.
32.
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยผมมากนะครับทุกคน
사와 디카 코콩캅.
อืม
จ้า
감사합니다.
อ่ะก้าวบอกเขาเดี๋ยวเจอกันใหม่ ยินดีที่ได้รู้
Okay, see you next time. Today we thank you.
See you next time. Thank you, thank you, Betsy. Thank you.
Thank you.
Yeah, best friend, you is nice.
Thank you. Nice to meet you.
Meet you.
Nice to meet you too.
Thank
Meet you.
See you.
you. 낭
Bye
Meet you.
락.
bye.
น่ารักน่ารักรักครับบ๊ายบายอืม
Bye
อืม
Bye bye.
bye. I love you, Charlie.
อ่า same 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 thank you.
Everyone, I love you.
다음에 와요.
Love you.
Okay, okay.
โอเค
Thank you.
อืมโอเคอืมโจ๊กเกอร์
Thank
มือกูม่วงใช่ไหม <laughs> ดีเนี่ยไม่แคปตอนมือกูม่วงอืออืมบ๊ายบาย
Bye bye.
Bye bye.
เขาผมเขาออกไม่เป็นเหมือนผมหรือเปล่า
เขายังไม่ออกคำซามิ
เขาน่า